24บทส่สสวนมหาสมัยสูตรเอบเมสุตังเอกังสมยังพระขาวาสังเกสุวิหารติกปิและวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจามาเตหิพิกขุสเตหิสัมเพเหวะอระหันเตหิทัสหิจะโลกาทาตุหิเทวตาเยปุเวนนะสันนิปฏิตาโหติพระขวันตังทัศนายภิกุสังขัญจ,จะอตโขจตุนนางสุทธาวาสก,กายิกานางเทวนางเอตถะ โหสิยังโหพะวาอเกสุวิหารติกับรวัตุเสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเขนสัถิงปัญจมเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจโลกาทุหิเทวตาเวเยพุเยนะสานีปฏิตาโหติพระขวันตังทัศมายาิกุสังคัญจายันนูนะมยมปิเยนะพะวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพะวตโตสันติเกปัญเจกะ กะคาถาสภาเสยยะมาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพะะวาปุสิตโตสมัญชิตาวาภา,าหังประเสยเลยยะประสังลิตังวาภพา,พาหังสมิเชยยะเอวามเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรักษิตาพระควโตปุร,าาประโตปตุและหังสุอัตโขตาเทวตาพระขาวันตังอภิวาเทตาวา เอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขอเอากาเทวตาพระควัโตสันติเกอีมังคาตังอภาสิมหาสมยโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมคตาอ,อ,อ,อคาคัตันมหาอิมังธรรมะสมัยยังทักกิตาเยวะอป,ปาชิตาสังคันติอัตโขอ,อปาราเทวตาพระควัโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตันตระพิกาโวสมาทะ หังสุจิตตังอัตโนอุชุกมัสกังสุสารถิวะเนตะเนตานิตเหตเ,เหตวาอินทิยานิลขันติปันทิตาติอัตโขอัปปลาเทวตาพระเขวัตโตสันติเกอีมังคตาตังอาาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีฆังอินทักขีลังอัฐะาจะาเมชา เตจัลันติสุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอัปปาราเทวตาพระขวันโตสันติเกอีมังค่าถังอภาสิเยเกจีพุทธังสุลังคตาเสเนเตนัคมมสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายยังปาริปูสันติติอัตโขพระกวาภพิขูอมันเตสิเยภูเยนะพิฆเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหโติอ ตถาคตังทัศนายะพิกขูสังคัญจะเยปิเตพิขเวอเหสุงอตีตามัฏฐานางอารหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระขวันตานางเอตปะระมะเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตเอตละหิเยปิ พิฆเวสันวิสันติอนาคตามันทานางอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพระขวันตานางเอตาปรหมเววะเยวเทวตาสานิปฏิตาพระวิสันติสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิขิตสามีพิขเว,ทวาาาเวทวกายานางนามานิกิตตยิสามิพิขเวเทวกายานางนามานิเทศุศสามีพิขเวเทวกายานางนามานิตังสุนัตถะสาธุกรรมมนสิก กโลถะพาริสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิกขุพระเขวตัตโตปัญจโสสูงพระเววาเอตะทะโมตยาสีโลกะมนุษกัสสมิย um ัตถะพุมมาตัสสิตาเยสิตาคิริข ah ัะพลังปะหิตตาสมาหิตาปูถูสีหาวาลาลินาโลมหัสสาภิสัมพุโนโอทัตตมนักษาสุทธาวิปัสสนานนาวิวิลาพินโยปัญจ ยัสเตสยัตวาวาเนกปีละวัทเถตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศระเนรเตเทวค่ายาพิกันตาเตวิชานถภาพิโวเตจะอัตตปมกะลงสุตวพุทัสสาสารังเตสัมปตุปตุระหุญานางอมนุษสานะทัศนังอเปเกสตามัทธคุงสหัสสังอถะสตลิงสัตตังเอเกสหัสสาสานางอมนุษสานะมัทธสุง อเปเกน,นันตมัตทักขุงทิสาสภาภุ้สาอาหุงตันจะกสพ,พังอภิญญายะวัควิคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานัตถาิกโวเยโวหังกิตตยิสามิขิลาหิอนุปุพภโสสัตตสหัสสาวะยขาภูมมากับปีรวัตวาอินทิมันโตชุติมันโตวนาว,วันโตยาสัสิโนโมทัมานาอภิกรรมุงพิขุนางสมิติงวะนาง ชาสหัสสาเหมหาวาตายะขานานตะวันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโตวนณวันโตยาสติโนโมโทมัมนะอาภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวะนังสตาคิลาติสหัสสายะขานานตะวันนิโนโอิทิมันโต ชุติมันโตวันนวันโตยาสัตซโนโมทัมนาภิกรรมุงพิกุนางสมิติงมะนางอิเจเตโสระสะสะหัสายัขานนัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตซโนโมทัมนาอภิกรมุงพิกุนางสมิติงมะนางเวสามิตาปัญจสตายัขานานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตซโนโมทัมนาอภิกรมุงพิกุนางสมิติงมะนางกุมพิโลราชกะิโกเวปุรัสสะ นิเวสนางพิญญานางสตะสหัสสังยักขานางปริรุปัสติกุมพิโลราชาอิโกโสปขศมิติงมะนังปุริมัจจะที่สังราชาทตาลโถภาษาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุนตาปิตาสะพะหวอินทนอามามหาภราอินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสิีโน โมทัพมาณาอภิกรมุงพิกุนางสมิติงว่านางทักขีนันจากที่สังราชาวิลูโหตับปลาสสาติขุมพาทานางอธิปฏิมหาราชายสัสสิโสปุนตาปิสภาพระาโวอินทานานมามหพาพรา อินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตสีโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิขุนางสมิติงวะนางปฏิมันจัตทิสังราชาวิรูปโขภาษาสตินาขนางอธิปฏิมหาราชยาสัตสีโสปุนตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภราอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตสีโนโมทัศนาอภิกรรมุงพิขุนางสมิติงวะนังอุนตารัจัตทิสังราชากุเวโลตับภาษาสติยัานังอธิปติมหาราชายาสัตสีโสปุนตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามห พระราอินทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยาสัสิโนโมทมนาพิกรมุงพิกุนังสุมิติงว่นานางปุรีมะทิสังทตัตตะรัตโถทักิีเนนวิรูหะโกปชิเมนวิรูปโขกุเวโลอุตระทิสังจันตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาท,า,าทัตตานัมนาตัสุวาเนกาป,ปิรวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัตจะนิกาสถามายากุเรนทุเวเรนทุวิทูจะวิปูโตสาหาจันทนโน กามเสตโถจากินนุพันธุนิพันธุจกปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจินเตจินตเสนโนจันทัพภพโพนโรราชาชโนสพโภอาคูปัญจสิขโขเจวะสิมพระลูสุริยะวันชัตสะเอเตจันเยจาราชาโนคันทพพาสหาราชุพิ โมธมานาอภิกามุงพิกขุนางสมิติงมนาอาถาคูอาถาภาษานาคาเวสราสหาตันชากากันพระรัตตลาอาคูปายคาสหภะยาติภิยามุนาทะตะะารัฐจะาอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโปโสปะคาวสมิติงมะนังเยนาครา,าเชสหสาหาันติ ทิพาทิชาปัญจวิสุทธจักขูเวหะยะสาเตวันัมัจจปันตาจิตลาสุปนาอิติเตสามามังอภยันตาถานาคราชานามาสีสุปนัโตเขมะมักกาสุพุทธพุทโทสันนหาหิวาจาหิอุปาหะยันตานาคาสุปนาสมณะมักังสูพุทธังชิตชิตาวชิหะรเถนะสมุตะอสุราสิตาพาตาโลวาสาว,ะสะวะสเสเตอิติมันโตยาสสิโน การกัญชามหาพิสมาอสุราวาทะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจักปหาร,ราโทมะมุจิสหะสตัญจะภริปุต,ตานางสัพเเพวโรจนามักกาสันในหิตวาริงเสนังราหุพัฒมุปคะมุงสมสมโยธานิพันธันเตภิกขูนางสุมิตริงมะนัง อาปูจเทวาปัทเวีจะเตโชวาตถังขะมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสสาสหเมตากะลุกกกายิกาอาคูเทวายาสัสสินโนทัศเสเตทัศธากายาสเพนนัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนักวันโตยาสัสสินโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิขุนางสวมิติงวนางเวทูจะเทวาสหาลีจะ อาสัสมาจาตุเวยมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาวาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานัตตานิปุรคิตาวาอาคูมันทวาลาหกาวาสูนังวาสโวเสตโส สักโกปะาคาปุริทโททัเสเตทัฏฐากายาสเปนะนันตวาน,นิโนอิทิมันโตชุตติมันโตว,วนวมันโตยาสสีโนโมทัม,มานาภิกรม,มุงภิกขุนาสมิติงวนาอัตาหูสหภูเทวะฉลมัคีสิกขานิวาอาธิทัตกาจะโลชาจะอุม,มาปะปุพานิพาสีโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชากาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวาสะ วัเนสินโนทัศเตเตทัศกายาสเปนนัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันวันโตยาสัสินโนโมทามนาอภิกมุงพิขุนังสมิติ่งวนังสมนามหาสมนามนุษสามนุสุตมาขิกาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัถาคูหะโยเทวะ เยจโลหิตวาสิโนปรัคามหาปราัคาอาคูเทวา as as ino, าเย,ยาสัสิโนทัานเตทัฐทักายาสเพนันตตะวันนิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันัมันโตยาสัสิโนโมทัม,น, as as ino, ม,ามานาอภิกรรมุงพิขุนางสมิติงวะนังสุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวนกนนณสาสหโอทาตะคัตยะหาปะโมคขาอาคูเทวาวิจคณขนาสัทธามัตตาหารักขชาสีสกาจะยาสัสิโนธนะยงังอาคาปะชุโนโยทิสาอภิ วัตติทัสเททัศถากายาสัเพนนัณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตสีโนโมทัศมนะอภิกรรมุงพิกุนังเสวมิถิงมะนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจะยาสัตสีโนสัมพิตการามะเศรฐาโชตินามาจะอัศวานิมานะลัตติโนอาคูอถาคูปะระนิมิตาทัศเตทัสถากายาสัเพนนัณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัตสีโนโมทัศมนะอภิกรรมุงพิกุนังเสวมิติงวะนัง สัตเถตเถวานิกายาสเปนนาตะวันนิโนนามะวัดเย็นนาอาชัดฉงเยจันเยทัศิสาสหาปวุตะชาติมัขีลังโอตะตินนะมณนะสาวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทะวะอัตสิตาติตังสุพรมมะปรัตมะโตจะปุตตาอินทิมาโตสหัสสันนังกุมาโลติโสจะปุต โสปคาสมิติงวัน,นังสหัสพรม,มะโลกาลนังมหาพรม,มะพิติทติอุปป,ปันโนชุติมโตพิสมากายโยยสัสสิโทสทัศเทอิสลาอาคูปัญจกกะกวัสะตะวติโนเตสันมัต สัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมเกยมารเสนาอภิกันกามิตรปัสสะกัสหัสะมันทียังเอถาคัทธะพันทะราเคนะพันทันทุโวสมันตาปริวะเวถามาโวมุจจิทาโคจินังอิติตถามหาเสโนกัญญะเสนังอเปสัยยิปานินาตะละมัทจะสลังกตวานะเพ ระ,ระวังยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกโตถาสโสป,ปัจจุธาวติสังกุโตอาศยางวาเาสตันจะสพังอภิญญายะวคิตวานะจักคูมาตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกศะระเนระเตระมารเสนาภิกันตาเตวิชานัาวโวโตถภิกขโวเตจะอัตตปมกะลงสุตวาพุทธาสาวสารนางวีตลาเคหีปัญกามมงเนสังโลมัมปิอินชัยยุงสมเพวิชิตตะ สังฆามายาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ